เดี๋ยวต่อต่อพี่กุ้ง ครับผมเดี๋ยวลองปรับนั่งแล้วปรับองศากระจกก่อน อ่า อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวลองลองทางเลี่ยงเลยไหม
อ่าแค่นี้ก่อนใกล้ๆค่ะ
เส้นนี้ก่อนใกล้ๆก่อนเนาะไปอ้อมฮาร์เลย์สักรอบนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ไหม
อ่าตรงไปนี่แล้วออกขวาใช่ไหมคะ
อ่าผมว่ารถมันเยอะตอนเนี้ยเดี๋ยวไป ซ้ายแล้วก็ไปอ้อมตรง เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปก็ได้สักสักสักแยกหนึ่ง
ได้
ครับ
ให้มันมีจังหวะได้ลองบิดแบบ
ครับ เพราะว่าในเมืองตอนนี้รถเยอะมากเมื่อกี้ไปวนดูตรงแถวนี้รถเยอะมากเลยครับ
หนักอยู่นะ
หนักไหมครับ
หนักหนักอยู่
หนักหนัก
รู้จักกันเหรอเขารู้จักกันเหรอเฮ้ย เดี๋ยวไปทดสอบรถรุ่นอะไรนะ
ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์
หกร้อยดูตูดก็รู้เนี่ย
มีมีมีคลิปอยู่มีคลิปแนะนำเพราะว่าเมื่อวานมาให้ป้อแนะนำอยู่เดี๋ยวส่ง
มีมีเมื่อวานโม่มาแล้วรอบนึง
โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบไป test เลย อันนี้โหมดที่ปรับให้เป็นโหมดอะไรยังไงอธิบายนิดนึงแล้ว
อ่า เป็นโหมดโหมดสามครับโหมดสามที่ปรับที่ทางศูนย์ปรับไว้จะเป็นโหดที่สุดเลยครับเป็น power ห้าครับ
อ๋อเหรอ
torque แปด wheelie สาม engine brake หนึ่งครับ
โอเคโอเคโอเคไปเลยตั้งงั้นไม่รอ
ครับ ไปเลยไม่ต้องรอ
ล้มแปะ
โอ้ยจังหวะล้มนี่ใส่เอฟเฟกต์เป็นทหารดีเนาะ
ไป เห็นนะ
ตัวนี้ยังไม่มี quick shift นะนะ
ยังไม่มีใช่ปะ บอกว่ายังไม่มี quick shift ว่างั้น
ขอเกียร์ป๊อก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 อยู่ในอ้ายว่า
โอเคตอนนี้คุณก็อยู่กับผม SoL Rider ในการทดสอบหรือว่าทำ test ride CBR หกร้อย RR นะครับ Sport Race Replica ตัวจริงนะครับในไซส์หกร้อยซีซี ตอนนี้ก็เป็นรถของศูนย์นะครับ Big Wing นัด Big Wing ขอนแก่นนะครับที่ได้มีกิจกรรมการทดสอบรถมีรถทุกรุ่นนะครับโอเคไปทำการทดสอบกันเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเขตชุมชนอยู่ก็ไม่อยากจะวิ่งอะไรวิ่งไวอะไรมากนะครับเดี๋ยวไปเบาๆกันก่อนนะครับโอ้ ไฟเลี้ยวนี่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยถนัดนะครับเนื่องจากว่าลองรถมาหลายรุ่น จนกลายเป็นว่าเออรุ่นหนึ่งแม่งอยู่สูง คันนี้อยู่ต่ำ ตอนนี้อยู่ในช่วงของกิจกรรมการ test ride นะครับของรถรุ่นต่างๆของ Honda Big Bike นะ ใครสนใจทดสอบรถของ Honda Big Bike ช่วงนี้ก็มาได้เลยนะครับที่ขอนแก่น หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ มีรองแทบทุกรุ่นนะครับผมหรือว่าทุกรุ่นนะเอาง่ายๆทุกรุ่น มีตัวพันก็มีนะครับ ซี บี อาร์ เอ่อพัน Triple R หรือว่า R สามตัวนะครับ ไม่เดี๋ยวนะฮะ เอ่อเท่าที่ดู character ของรถเนี่ยนะครับแรงบิดยังไม่ได้มาในรอบกลางๆนะน่าจะต้องเป็นปลายๆพอสมควรนะครับ ก็คือต้องรอรอบนิดนึงตามสไตล์รถ Sport Race Replica แบบนี้นะครับรอบปลายจะมันนะ ตอนนี้ก็เน้นแบบดู ลักษณะท่านั่งแล้วก็ feeling การขับขี่ของมันไปก่อนนะครับ ไปเบาๆนะเพราะว่าข้างหน้ามียูเทิร์น อยากจะจวดแรงจนใจจะขาดนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับเพื่อความปลอดภัยต้องรอจนทางมันโล่งสักนิดนึงก่อน แสงเริ่มน้อยแล้วนะครับ เออ ยังอยู่ในเขตชุมชนนะครับไปไวกว่านี้ไม่ได้เบาๆบอกตัวเอง ตอนนี้ข้อมูลทางเทคนิคนี่ผมไม่มีเลยนะครับก็มาขี่เอา feel นะว่ามันจะตอบสนองอะไรยังไงนะครับสำหรับ ตัวเนี้ยนะครับ โอเคพอจะโล่งแล้ว อ่ะ โอ้โห หน้าจอเรือนไมล์ก็สวยดีนะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาออกทางเลี่ยงสักนิดหนึ่ง โอ้เบรกก็ไม่มีปัญหานะครับเอาอยู่แบบมากๆเลย อ๋อโอเคนะครับ ดูหน้าดูหลังแล้วก็ขออนุญาตปาดคันเร่งสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ CBR หกร้อย Double R รู้สึกว่าไฟ shift light นี่มันจะกระพริบเยอะไปหน่อยน่าจะตั้งไม่รู้นะครับ น่าจะเป็น shift light ไหมผมไม่แน่ใจ คือมันจะกระพริบบ่อยไปน่าจะตั้งรอบสูงกว่านี้นะมันถึงจะไม่รบกวนนะครับยิ่งตอนนี้เป็น แสงตอนเย็นเริ่มน้อยแล้วนะครับแสงหน้าจอ แอล ซี ดี นี่ โคตรสว่างไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าจอ แอล ซี ดี ไหมนะครับ อ่า character ก็อย่างที่บอกนะครับรอรอบ รอบไปปลายน่าจะมันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอแซดสักนิดนึง โอ้เผลอบีบแต่นี่เลยนะครับประเด็นก็คือการทดสอบรถมาหลายรุ่นเนี่ยทำให้แบบบางบางรุ่นเนี่ย ไอ้สัญญาณไฟเลี้ยวเมื่อกี้ว่าจะเปิดสัญญาณไฟเลี้ยว มันดันไปอยู่ล่างไปนะครับบางรุ่นบางรุ่นมันอยู่สูงเนอะ โอ้ยชิวตัวก็เป็นชิวมืด หาย โอเคขอแซดแซดหน่อย ขอรอบปลายให้ดูหน่อย อ่ะโอเคเริ่มมีรถแล้วนะครับผมจะเริ่มเบาแล้วจะไม่เสี่ยงอะไรมาก อย่างที่บอกนะครับไฟ shift light นี่ค่อนข้างจะรบกวนนะต้องตั้งให้มันสูงกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ เอา อยากแซดอยากแซด ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับรอบที่จะมันจริงๆมันก็ต้อง หมื่นกว่ารอบขึ้นไปนะกลางๆต้นๆเนี่ยต้องบอกว่า ตามสไตล์รถแนวๆเนี่ยนะครับผมรถ Sport Race Replica คุณจะมาหาความมันในรอบต้นๆนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับเท่าที่ได้ลองมาหลายๆรุ่นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ อ่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับผม เดี๋ยวหาทางเข้าขอนแก่นเลย ก็มันในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เข้าขอนแก่น ขออนุญาต ขอนแก่นก็ต้องไปข้างหน้าตรงไปอีกนิดนึง เฮ้ยใช่ป่ะ <laughs> ข้างหน้าข้างหน้า ในเรื่องของช่วงล่างก็คงไม่ต้องถามนะครับอย่าถามเลยถ้าจะบอกว่ามันไม่ดีนี่คงไม่ใช่มันดีมากนะครับเป็นรถ สำหรับสนามแข่งเลยอย่าถามเรื่องช่วงล่างนะครับเขาทำมาพร้อมนะ เนี่ยนะฮะ เฮ้ย มันต้องลง เบรกก็สบายสบายเหลือๆ โอเค เอาพอประมาณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็สนุกสนานกันพอประมาณ อย่าเกินเนี้ยนะครับเพราะตอนนี้มันก็เริ่มจะค่ำแล้วแล้วก็เข้าสู่เขตชุมชนนะ เป็นอันว่าก็ต้องขอขอบคุณทางศูนย์นัดบิ๊กวิงขอนแก่นด้วยนะครับศูนย์บิ๊กวิงศูนย์ฮอนด้านะ ใครต้องการรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหญ่นะครับสามร้อยซีซีขึ้นไป ก็ หรือเปล่าวะห้าร้อยซีซีป่ะ เออก็มาติดต่อทดขอทดสอบทดลองได้นะครับน่าจะเป็นห้าร้อยซีซีนะตระกูลห้าร้อยซีซีขึ้นไป มาทดสอบ ได้เลยนะครับตอนนี้ช่วงวันที่แปดถึงสิบสองเนี่ยเขามี กิจกรรมให้ทำ test ride ของ Honda นะครับผมมาเลยนะ ก็เอาใบขับขี่นะบัตรประชาชนอะไรประมาณนี้ก็ไม่น่าจะอะไรมากนะครับผมในการทำทดสอบ คนที่อยู่ในภาคอีสานนะว่างๆก็ลองมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมนะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ มามาครับ
แล้ว
พี่นานเกินนานเกิน